สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ อยู่กับผมช่องอีสานบ้านนา วันนี้ที่บ้านผมก็จะเป็นประเพณีวันสารทใหญ่นะฮะ หรือถ้าเรียกตามภาษาบ้านผมก็คือแซนโฎนตานะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการซื้อของมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะฮะ เช่นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาของเรา ที่ได้ตายล่วงลับจากไป เพื่อให้เขาได้มากินกับข้าวที่เราได้เซ่นไหว้ให้เขานะฮะ อันนี้ตามประเพณีความเชื่อของคนเขมรนะฮะ ส่วนของไหว้ก็จะมีพวกเหล้ามีเบียร์ มีน้ำส้ม แล้วก็ในพานก็จะมีเงิน แล้วก็ผลไม้ก็องุ่น ส้มกล้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เสื้อผ้าแป้ง ของใช้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือประเพณีของที่บ้านผม ในวันสารทใหญ่หรือวันแซนโฎนตา ก็จะประมาณนี้ ส่วนตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมประเพณีแห่ต้นดอกไม้เข้าไปที่วัดนะฮะ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกยังไง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนอกบ้านกันเลยดีกว่าครับ ไปดูสภาพอากาศวันนี้ว่าแห่ต้นดอกไม้เนี่ย ฝนจะตกไหม ส่วนฟ้าก็พอมีแดดบ้างนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเย็นเนี่ยฝนจะตกหรือไม่ ส่วนบรรยากาศหลังบ้านก็พอมีแดดนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดูหลังบ้านนะฮะ ว่าก่อนหน้านี้ที่ถ่ายถั่วดินที่แม่ปลูก ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะ หลังบ้าน ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมฮะหลังบ้านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนแปลงหมาก ที่ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้แม่ หญ้าก็เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ นี่ฮะหญ้าเริ่มขึ้นใหม่แล้วฮะ นี่ฮะถั่วดิน เริ่มโตแล้วก็เริ่มเขียวแล้วฮะ นี่ฮะ หลังบ้านก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน ส่วนแดด ก็พอมีบ้างนะฮะ ต้องรอลุ้นดูว่าตอนเย็นเนี่ย แห่ต้นดอกไม้เนี่ยจะโดนฝนหรือไม่ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าถึงเวลาตอนเย็น ได้เวลาแห่ต้นดอกไม้ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้ชม นะครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม